ยางบวม ยางล้อหลังบวมนะครับ อาการที่ยางล้อหลังบวมแบบนี้อันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดว่า รถเพื่อนๆยาง มีอาการบวมแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้รถส่ายนะครับ เวลาที่เราขี่เนี่ยรถมันจะส่ายไปส่ายมานะครับ และมันก็จะเด้งไปเด้งมานะครับ อันตรายนะครับ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงยางระเบิดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ขอบฝั่งนี้ขึ้นปกติหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือว่ามันจะเกินขึ้นมานะครับ ทีนี้ส่วนบริเวณตรงนี้มันจะใหญ่กว่าปกตินะครับ สาเหตุหลักๆที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมันจะมีอยู่2สาเหตุนะครับ ก็คือยางเสื่อมคุณภาพนะครับ อันนี้คือยางเสื่อมคุณภาพหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือ เส้นลวดนะครับ เส้นลวดที่ตรงขอบล้อเนี่ย เส้นลวดตรงขอบล้อเนี่ยมันขาดนะครับ ที่เจอบ่อยก็คือว่าเส้นลวดมันขาดนะครับเนี่ยเส้นลวดที่อยู่ตรงขอบล้อมันขาดปุ๊บ เวลาที่เราอัดลมเข้าไปเนี่ยมันจะบวมออกลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูนะครับว่ามันเกิดจากซี่ลวดมันขาดหรือเปล่านะครับเนี่ยมันจะมีซี่ลวดนะครับลวดที่ อยู่ตรงขอบล้อนะครับ อยู่ตรงรอบๆขอบล้อเนี่ย ถ้าเป็นพวกขอบ 14 เนี่ยมันมีทั้งหมด9นะครับ9เส้นนะครับ เป็นลวดสปริงนะครับ มีทั้งหมด9เส้น ถ้ามันขาดปุ๊บ นะครับ มันก็จะทำให้ยางบวมนะครับ เดี๋ยวเราแกะมาดูนะครับว่ามันเป็นที่ ลวดตรงขอบมันขาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ครับเพื่อนๆเราก็แกะออกมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ เห็นกันชัดๆเลย อันนี้ ลวดนะครับ ลวดขาดนะครับ ลวดตรงขอบล้อมันขาดไปแล้วนะครับ เนี่ยเราเอามือ ง้างดูนะครับ เนี่ยรู้เลยนะครับว่าขาดนะครับ พอเวลาลวดขาดปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราเติมลมปุ๊บเนี่ยมันจะปลิ้นออกนะครับ ขอบมันจะปลิ้นออกทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ขาดนะครับ ถ้าเป็นยางยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ มันจะมี ยี่ห้อหนึ่งนะครับมันจะ ขอบแข็งมากนะครับ ถ้าใครเจอยี่ห้อนี้ต้อง บอกว่า ยังไงดีล่ะ มันงัดยากสุดๆนะครับ ถ้าใครเจอยี่ห้อนี้นะครับ งัดจน ลวดขาดเลยนะครับ อันนี้คือ งัดที่อื่นมานะครับ เรามาทำการแก้ไขที่ร้านผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนยางเอายี่ห้ออื่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วยี่ห้อที่ใส่ง่ายนั้นก็เป็นพวก D Store นะครับ หรือว่า ยี่ห้อIRC นี่ใส่ง่ายอยู่นะครับ ขอบ 90/90 เหมือนกันนะครับ 90/90 เหมือนกัน แต่ว่ามันจะใส่ง่ายนะครับ เนี่ยตรงขอบมันจะ ใส่ง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อนี้มันจะใส่ยากมากนะครับ งัดจนซี่ลวดขาดมันก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องได้ทำการเปลี่ยนล้อใหม่นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ได้เลยนะครับ ขาดไปแล้วนะครับ